สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ BEAMERANG Channel วันนี้นะคะบีมจะมาสอนทุกคนดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์จากอินเทอร์เน็ตกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมวิธีทำกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของบีมด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเราต้องขอขอบคุณนะคะพี่เสกสรรปั้น YouTube นะคะ ที่รวบรวมเสียงเอฟเฟกต์นะคะ มาให้เราได้ดาวน์โหลดกันค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะทุกคนเข้าไปที่ Google ก่อนนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์ค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็จะมีเว็บของพี่เสกสรรปั้น YouTube นะคะ เขาลงไว้ให้เนาะเขาแจกฟรีนะคะ บีมถึงได้ขอบคุณเขาในต้นคลิปที่ผ่านมานี่นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ คลิกที่ลิงก์หลังคำว่าดาวน์โหลดค่ะ หลังจากนั้นก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะทุกคน วิธีดาวน์โหลดนะคะก็คือคลิกเข้าไป1ครั้งค่ะ กดที่จุด3จุดค่ะ แล้วก็กดตรงที่เปิดในค่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่บันทึกไปยังแอปไฟล์นะคะ กดเลยค่ะ ของบีจะเซฟไว้ใน iCloud Drive นะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ จากนั้นก็ไปเช็คดูค่ะทุกคน อยู่ในไฟล์เนาะ เห็นไหมคะทุกคนว่าเอฟเฟกต์เสียงกระดิ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ เข้ามาอยู่ในเครื่องของเราแล้วนะคะ หลังจากนั้นทำยังไงให้มันเข้าไปอยู่ใน KineMaster ของเรานะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดที่มุมล่างซ้ายค่ะ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็เลื่อนหา KineMaster ของเราค่ะ เห็นไหมคะทุกคนคลิก 1 ครั้ง แล้วก็จะเข้ามาให้นะคะแค่นี้เสียงกระดิ่งของเราก็เข้าไปอยู่ใน KineMaster แล้วค่ะเดี๋ยวลองใช้ดูนะคะทุกคน วิธีเช็คนะคะก็คือใส่สักอย่างลงไปก่อนนะคะ โอเค เสียงค่ะ กดที่เสียง จากนั้นไฟล์ที่เราโหลดเข้ามานะคะ จะอยู่ที่โฟลเดอร์ภายในค่ะ กดเลยค่ะเห็นไหมคะ จะมีกระดิ่งหนึ่งนะคะ ของเราอยู่ในนี้ด้วย ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะของการดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์นะคะ จากอินเทอร์เน็ตค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมี Sound Effect ไว้ใช้กับงานวิดีโอของเราแล้วนะคะบีหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้บีไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ